สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสุผู้สุคนเด้อค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนที่เขามาให้กำลังใจมารับชมคลิปของมาดามฝรั่งขี้นกค่ะ มื้อนี้มันสิเป็นแบบลองใส่แอปตัวนี้อีกก่อนพี่น้อง เอาโทรศัพท์อันเก่ามาลองถ่ายวิดีโอคือเก่าเนาะค่ะเนาะ คันมันอัปโหลดบ่ได้สงสัยพี่การก็ต้องอ่าเอาแท็บเล็ตคือเก่า หน้าแฮงเป็นตาย้านตาย้านเด้แท็บเล็ตนั่น เฮ็ดแบบหน้าดำๆซะละบัดนี้แฮงแต่เฒ่าๆบัดนี้เบิดเลยเท่านั้น อันนี้ก็สิพี่การสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ มันสิเป็นเท้าความเก่าความหลังให้ฟังว่ากว่าสิบากบั่นกว่าสิมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ พี่การพบพ้อกับอิหยังแหน่ เจ็บมาจักเทื่อ เป็นอิหยังเกิดขึ้นกับเจ้าของที่แบบเจ็บทรมานมากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็มาดามก็สู้อดทน จนได้มาอยู่ตรงจุดนี้เนาะค่ะ แต่ก็อยากเล่าให้พี่น้องฟังว่าสิ่งที่พี่การพบพ้อมานั่นมันเป็นจั่งใดแหน่ ก็หลังจากที่หลังจากที่หย่ากันแล้ว คือมื้อนั้นน่ะ พี่การต้องนั่งรถมาที่ที่จังหวัดนนทบุรีมาโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนาะ โรงพยาบาลแม่นบ่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าบ่ โรงพยาบาลอิหยังลืมชื่อพี่น้อง คือว่าได้ตัดตัดมดลูกน่ะออกไป แล้วทีนี้เขาก็สินัดเฮาตรวจนะพี่น้อง เขาสินัดเฮาตรวจ นัดเฮาตรวจเนาะค่ะเนาะ นัดตรวจเป็นระยะระยะ บัดทีนี้ก็ลงมานั่งรถมากับเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็จ่ายค่ารถค่าหยังให้ก็นั่งรถมา พี่น้องเชื่อบ่ จากที่นั่งรถทัวร์จากบขส.อุบลมาฮอดกรุงเทพไห้ตลอดทางแล้วก็เห็น เห็นวัดเห็นหยังก็ยกมือท่วมหัวสาธุโลด ผู้ใดเฮ็ดกับผู้ข้าเจ็บส่ำนี้ ต่อไปก็ขอให้เขาเจ็บกว่านี้อิหยังก็เว้า เว้าไปพี่น้อง เว้าไปเห็นวัดหม้องใดก็เว้าไป เพิ่นก็โทรคุยกัน เพิ่นนั่งอยู่ในรถ เฮาก็อยู่บนรถเด้อ จั่งซั้นซี้เพิ่นก็เว้ากัน เพิ่นมีความสุขหลายพี่น้อง ได้มาแล้ว เออ เดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่งนี่ล่ะ ก็คุยกันพี่น้อง ยามทางนั้นโทรมาเพิ่นน่ะเฮ็ดปากจั่งซี้ จุๆอย่าปากเด้อ เขาสิได้ยินมันสิมีเรื่องมีราว ถึงแม้ว่าเฮาสิหย่ากันแล้ว เฮาก็สิดูแลเธอกับลูกนะจอย เพิ่นเอิ้นเฮา เอิ้น เอิ้นพี่การว่าจอยเนาะ จอยเฮาสิดูแลเธอกับลูก เฮาสัญญา จนกว่าลูกสิเรียนจบ ว่าซั้งซี้ พี่กาญจน์บ่ปาก ได้แต่น้ำตาไหล ได้แต่นั่งฟังเขาคุยกัน เขาหวานจ่อยๆใส่กันพี่น้อง ทีนี้จนมาถึงกรุงเทพ พี่กาญจน์ก็ไปหาหมอ เพิ่นก็ไปบ้านเพิ่น คือตอนนั้นน่ะ มันแบบบ่รู้อะ อืม มากับสามีเจ้าของ มากับผัวเจ้าของที่เพิ่งหย่ากัน แล้วเขาไปหาเมียเขา ให้นั่งรถเมล์ไปหาหมอไปตรวจก็ให้ ทีนี้หมอก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เดี๋ยวสิ <coughs> เฮ็ดประวัติโอนย้ายไปทางโรงพยาบาลอุบล คันไปอยู่อุบลน่ะ เพราะว่าจั่งบ่ต้องเที่ยวลงไปลงมา มัน มันลำบากแก่การเที่ยว หมอ หมอนั่นดีดี หมอน่ะพี่น้อง ที่มาผ่าตัดตอนนั้นน่ะ ที่ว่าตาตัดมดลูกออกไปน่ะ ครั้งแรกเด้นั่น ตัดอยู่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า หมอผู้หญิง ผู้งามงาม บอกเพิ่นว่า ตอนแรกตรวจพ้อเนาะ เพิ่นตรวจพ้อ ตรวจพ้อเนื้องอกน่ะ เพิ่นละว่ามันต้องเสียเงินหลายเด้ เพราะว่ามันต้องผ่าตัดครั้งใหญ่ว่าซั่น มาดามก็ เอ้ย พี่กาญจน์ก็เลยว่าบ่มีเงินค่ะ บ่มีเงิน เพิ่นก็เลยรับเป็นคนไข้ของเพิ่น ส่วนหนึ่งเพิ่นจ่าย ส่วนหนึ่งก็เป็นของคนไข้อนาถาพี่น้อง คิดเบิ่ง ทุกข์ขนาดนั้นเด้ ทุกข์ขนาดนั้นแหละ หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็กลับบ้านพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ตีรถกลับบ้าน หาแม่หาลูกเจ้าของคือเก่า จั่งใดแม่เฮาก็คือแม่ ลูกเฮาก็คือลูก ผัวเฮาน่ะ สามมื้อก็เป็นอื่นไปแล้วพี่น้อง พี่กาญจน์ก็นั่งรถกลับมานั่นล่ะ น้ำตาแตกตลอดทาง เห็นหม้องใดที่เคยแบบเพิ่นขับรถยาม ยามเมือบ้านยามมีเทศกาลก็เพิ่นสิขับรถปิกอัพกลับเนาะ เห็นปั๊มน้ำมันหม้องใดที่เคยแวะ อ่า ก็นั่งรถทัวร์กลับบ้าน แนมเห็นปั๊มหม้องใดที่เคยพักรถนำกัน เคยจอดรถนำกัน น้ำตาก็สิไหลออกมาพี่น้อง แม้กระทั่งแต่กี้น่ะบ่ทันมีรถปิกอัพก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำกันเด้ ไปนำกันสองคน คือว่าเลาเป็นคนที่บ่เจ้าชู้ ไม้แหย่ตาก็บ่ตีง เป็นหยังอะคือมาเป็นแบบนี้เนาะ เราก็บ่เข้าใจ ก็กรรมไผกรรมมันพี่น้อง ต่อมาเนาะ ก็ไปอยู่บ้านกับแม่ ก็ถึงมื้อนัด ถึงมื้อนัด อ่า เขาต้องตรวจข้างในค่ะพี่น้อง เขาตรวจข้างในอีกก็เลยไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลที่อุบล อัน เขาก็คอยเว้าอยู่ดอกหมอว่า อันคุณกลัวบ่ โรคร้าย โรคร้ายแนวใดคุณหมอก็เลยถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกว่า มันบ่ได้รุนแรง ตอนนี้สำหรับคุณน่ะมันบ่ได้รุนแรง มันแค่เป็นจุด จุดสามสี่จุดมาเกาะ ปากมดลูก มะเร็งพี่น้อง มะเร็ง มาดามเป็นมะเร็ง มันจักโชคร้ายหรือจักเป็นอีหยัง เป็นมะเร็งว่าซั่น คิดในใจ คือสิบ่มีชีวิตรอดแล้วล่ะ คันว่ามะเร็งนี่ย้านไว้ก่อนโลดจั่งใดมันต้องตายแม่นบ่ แถมมันเป็นอยู่ข้างในแบบนั้น หมอเพิ่นก็ว่าคุณบ่ต้อง คุณบ่ต้องซีเรียสนะ เขามีวิวัฒนาการใหม่ เขาสิใช้ก๊าซเย็นเป่าข้างใน เป่าแล้วก็สิเช็คเบิ่งว่ามันยังอยู่บ่ คันมันยังอยู่เราก็สิเป่าจนกว่ามันสิหลุดไปทั้งสี่ สี่จุดพี่น้อง สี่จุดที่ว่าเป็นใน ในปากมดลูกพี่น้อง มาดามก็ พี่การก็อยู่กับแม่ <laughs> อยู่กับแม่กับลูกอยู่บ้านเนาะ ลูกชายก็ดีขึ้น ก็บ่ไปเล่นเกมอีก คือแบบเขาได้ความอบอุ่นจากแม่ อาจสิเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ แต่ แต่ก็ดีสำหรับเขาเนาะ ตอนนั้นก็บ่เข้าใจ บัดนี้พอเดี๋ยวพอต่อมาเนาะ ลูกชายก็ไปโรงเรียนหม้องใหม่ ก็เก่งเรียน เพิ่นก็เรียนเก่งเนาะ แล้วก็ได้เป็นหัวหน้าในห้องเรียน เป็นคนดีขึ้นมาน่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเสีย เสียสามีไป ได้ลูกชายเจ้าของคืนมาเนาะพี่น้อง ได้ลูกชายคืนมา ก็ดีใจ ดีใจตรงจุดนั้น กระทั่งคุมื้อนี้ลูกชายก็เป็นคนดีพี่น้อง ลูกชายเป็นคนดี เพิ่นฮักครอบครัว ลูกชายทั้งสองคน เสี่ยมสอนมาตลอด พี่การเสี่ยมสอนมาตลอดตั้งแต่เขาเริ่มน้อยๆแล้ว ยาสูบ เหล้าบุหรี่อิหยังบอกเบิดว่ามันบ่ดี ลูกชายพี่การบ่มีไผกินเหล้าสูบยาจักคนพี่น้อง บ่มีไผกินเหล้าสูบยา คือว่า อ่า เป็นจั่งบุญ เป็นจั่งบุญของพี่การเนาะที่แบบว่า เออ ถึง ถึงตรงพลาดตรงจุดนั้นมันได้แล้ว ทั้งสองครั้งสองครา พ่อของเด็กน้อยแล้วก็มาแฟนคนใหม่ พลาดมาสองครั้งสองครา แต่ก็มาได้ ได้ลูกที่ดีพี่น้อง ดีใจเท่าคู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลังจากนั้น สัญญาปีหนึ่งที่เฮาขายของอยู่ร้านค้ามันเบิดลงพี่น้อง มันเบิดลง เฮาสิไปไส เฮาสิหาเงินไสมาส่งเสียลูกแม่นบ่ ทีนี้ก็เฮ็ดจั่งใด สิไปไส สิกลับไปหาสามีก็บ่ได้แล้ว เขาอยู่กับเมียใหม่แล้วนี่แม่นบ่ จักสิไปไสพี่การน่ะเคว้งคว้าง บ่มีจุดหมาย คิดหมดมื้อหมดคืนสิเฮ็ดจั่งใดกับชีวิต ออกจากร้านค้าไปนี่สิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง คันสิต่อร้านค้าก็บ่มีเงินสิสิจ่ายค่าของ ลูกชายช่วงนั้นเขาก็พากันหลอยกินนมแม่ นม นมกล่องพี่น้อง นมกล่อง นมกล่องขนมอิหยังเขาแล้วพากันหลอยกิน อืม สิเป็นแบบว่าเด็กน้อยเนาะ เขาก็ เขาก็บ่ได้คิดอิหยังมากมาย แต่ แต่แม่ก็เลย อืม เอาจั่งซี้ หางานไปเฮ็ดงานกรุงเทพ พอดีมีคน อั่น เพิ่นต้องการพี่เลี้ยงเด็กน้อย เขาเจ้ามีลูกแฝดว่าซั้น อยู่หัวลำโพง อยู่บ้านหัวลำโพงพี่น้อง เขาต้องการคนดูแล แต่ว่า อั่น เอาไปดูแลน้องว่าซั้น ลูกฝาแฝดน่ะ แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ให้ไปอยู่โดนเดะ ให้ ให้ผู้ละสามเดือน แล้วก็เปลี่ยนเอาคนใหม่ไปว่าซั้น เออ ว่างานหม้องนี้มันดี พี่กาญก็พอดีเพิ่นมารับก็เลยไปเว้า พี่สาวก็ไปเว้าให้ เพิ่นก็เลย พี่สาวรู้จักเนาะ พี่สาวเพิ่นรู้จักกับเขาเจ้า เพิ่นก็เลยไปเว้าให้ ติดต่อให้ ให้พี่กาญมาทำงานอยู่กรุงเทพพี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้นก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามในเด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆนี้นำแน่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ เพื่อจะมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ